รถยนต์อเนกประสงค์พร้อมลุยที่ไปกันได้ทั้งครอบครัว Toyota Fortuner 2.4V ปี 2016 ราคาป้ายแดงของเขาอยู่ที่ 1,369,000 บาท แต่ทาง TR Car จัดให้เหลือเพียง 839,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 14,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ เราไปชมรอบคันของรถ TOYOTA FORTUNER คันนี้กันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Toyota Fortuner 2.4V ปี 2016 ราคาเพียง 839,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 14,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถครอบครัวคันนี้ สามารถติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ หรือโทรมาที่เบอร์ 0894433774 หรือทักมาที่เพจ Facebook นะคะ รถมือ2 ที.อาร์.คาร์สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ